ตอนที่1ท้องฟ้าดาวตก อาณาจักรมีเทียวิเวทเหรอ มีเทียเวล เวลเวล แดนดาวตก เดือนนภา ในค่ำคืนที่ฝนดาวตกเป็นระยิบเป็นประกายระยิบระยับ เธอคือ ฉันช่วยปลดปล่อยเจ้าชายผู้เจิดจ้าราวกับรวมเอาแสงจากดวงดาวทั้งหมดมาไว้ด้วยกันออกจากแหวน เป็นคนที่สวยอะไรอย่างนี้ เส้นผมสีเงินราวกับหลอมมาจากละอองดาว ดวงตาสีฟ้ากระจ่างชวนให้นึกถึงค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ตรงหน้าอกมีสร้อยคอรูปนาฬิกาทราย ซึ่งบรรจุทรายสี วันนี้ไม่มีสมาธิแล้วล่ะ สีเดียวกับดวงตาของเจ้าตัวเปล่งแสงอยู่ ขอสักตอนได้ไหมขอร้องละ ไม่เอาไม่เอาสแตร์ไม่เอาสแตร์ฉันอบอุ่นอย่างเขาไม่ไหว สามารถปลดปล่อยฉันจากนิทราได้ สามารถปลดปล่อยฉันจากนิทราได้ เธอคือเจ้าหญิงแห่งทอยแมร์สินะ เธอคือเจ้าหญิงแห่งทอยแมร์สินะ พีชีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณอาค่ะเขคอกู
シュテ流星の国メテオベールの王子だ。
ชะแต่เจ้าชายแห่งมีเทียมีกูเกลียดชื่อเมืองชื่ออาณาจักรอ่านยากมีเทียเวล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 ดีกว่ามีเทียเวลมันเวลว่าแปลกๆเจ้าชายแห่งมีเทียเวลแดนดาวตก แดนดาวตกแดนคำว่าตกยังไงมันก็ต้องต่ำอยู่แล้วปะแดนดาวตกมันจะพูดคำว่าตกยังไงให้อบอุ่นไม่เข้าใจว่าแต่เธอจะอยู่ท่านั้นไปถึงเมื่อไหร่หรือฉันนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอยู่ในท่าเดิมกับตอนที่ปลดปล่อยเขาออกมาจากแหวนท่านั่งคุกเข่าแงนหน้ามองเขานั่นเองนายจังเป็นเจ้าหญิงทอยแมร์เวอร์ชันกอลัม <laughs> ใจเย็นคุณสแตยื่นมือมาให้ฉันขอบคุณค่ะพอภาคเยอะก็จะเพี้ยนอ๋อคอฉันมือข้างนั้นเย็นเฉียบจนน่าตกใจคันเงยหน้าขึ้นก็พบว่าแก้มของเขาซีดเผือดจนแทบจะมองทะลุได้เลยทีเดียวเป็นอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยไม่เป็นไรคุณจะได้เกาอย่างเฮรันก็จะปล่อยลมหายใจยาว เอ๊ะ ดาวตกดวงน้อยถือกำเนิดจากลมหายใจของเขา นิ้วเรียวยาวคว้าจับมันไว้ จะไปเลยทำได้ไงกันเนี่ย
君は質問が好きだな。
เหมือนโดนว่าว่าเสือกเลยอะสเตนใจร้ายอุตส่าห์คิดว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นมาตลอดเลยนะเนี่ย เธอช่างสงสัยจริงๆ ขอฟังเสียงใหม่ดิ
君は質問が好きだな。
เธอช่างสงสัยจริงๆ เธอช่างสงสัยจริงๆ เธอไม่ได้จะพาของคนอื่นไหม เธอช่างสงสัยจริงๆ ฉันจะเป็นคนมีเมตตา สิ่งสแตก็คือ ฉันจะต้องคนเมไม่อ้าฉันจะต้องเป็นคนมีเมตตา จะเป็นพ่อพระนางเอกทำอะไรก็ไม่โกรธนางเอกถามอะไรก็ไม่โกรธนางเอกถามงี่เง่าเซาซีอะไรก็จะไม่โกรธเพราะฉันคือพ่อพระโอเค วิญญาณของสแตจงสถิตแก่ฉัน ฉันจะพากเธอให้ได้ดิ เย้ นี่บ่นคนเดียว โอ้ เมื่อยแล้ว คือสแตกระซิบบางอย่างที่นี้จนตก หากทำเช่นนั้นเราตกไปกับอะไรกันก็ได้ ให้
願いを込めてこれを夜空に放すと、どんな願いでも一つだけ叶う。目覚めさせてくれた礼だ。
เพื่อตอบแทนที่เธอปลุกฉันขึ้นมา แค่ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วปล่อยสิ่งนี้ขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ความปรารถนาใดๆ จะเป็นจริงได้ข้อหนึ่ง มันอ่อนโยนแล้วมันก็จะดูไม่เป็นผู้ชายไงเสียงอะสแตเธอเซตเสียงยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ ดาวตกที่เขายื่นให้เดี๋ยว อย่าใช้เลย ขอ spoil เท่าที่จำได้คือ มันฆ่าชีวิตคุณสแตเขา เออ อะ คำประจำนางเอกเหรอ เอ เออ อะ เอ มีอยู่อย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิด ฉันกำลังขี่ดาวตกเหาะข้าม What ความแฟนตาซี